ช่วงนี้ก็อากาศหนาว
หมึกกล้วย
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดจุกูจุคนมื้อนี้ก็พบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ
เพิ่มเติม ตำอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พอครัวมาแล้วก็ตำแล้วมัน
ตำปลาหมึกกล้วยใส่ ข้าวโพดพี่น้องเอ้ยอยากกินมานานแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้กินนานแล้วหลาย
บ่ได้กินนานล่ะบ่ได้เข้าน้ำคอยนานแล้วได้เจ้าเด้
หลายคลิปแม่ พ่อครัวก็บ่ได้เข้ากับสาวในกันนานแล้วเนาะพี่น้องหลายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ข้าวน้องชายพี่น้อง
ได้ได้เข้ากับน้องชายบ่แอนะพี่น้องมื้อนี้ก็ผักเฮาก็บ่หลายเนาะมีผักสลัดอย่างเดียว
มันเหลือมักสลัดแล้วก็มักแตงแล้วก็มะเขือ
แตงมะเขือ ขนมจีนนำพี่น้อง
แล้วก็ขนมจีนพี่น้อง
ขนมจีนบ่ได้ใส่เนาะกินกับมันเนาะพี่น้องเนาะ
ขาดบ่ได้คือ
ปลาหมึก
ข้าวเหนียว
กล้วยโลนึงพี่น้องหลายถือว่าหลายอยู่พี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
เบิดบ่หมดก็ชมไปนำกันได้จ้ะพี่น้อง
ก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะฝากไว้ใจสาวในพ่อครัวกับน้องชายนำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ามามาพี่น้องมากินนำกันได้จ้ะ
มา ลงมือ ใส่ใส่ช้อนใส่มือเลยเนาะ
ก็ตามใจตัวเธอ
มามาพี่น้อง
ปั่นข้าวเหนียวกันได้จ้ะพี่น้อง
บรรยากาศคือเก่าเลยการเรื่องงานพี่น้อง
ให้ละมันเนี่ย น้องชายไปใช้จิ นอนเถอะ
ใช่บ่ว่างนอนอยู่งานนอนเด้อ
เคลียร์ ให้งานกับมัน อืม
ที่ตำเผ็ดๆน้ำปลาร้าหลายคือเก่าพี่น้อง
เพชรคือเก่าแล้วจ้ะ อืม ข้างเฮาเหมือนบีบีบีง่อย ผมคักค่ะ อืม
ขมปัญญา
อืม ครับ อืม
ผักนี่ขมเลยพี่น้อง นั่นพ่อครัวบอกว่าสิเอามากินนะ นอกจากว่าถ้าไปตลาดใหญ่ๆพอสิบ่ชื่อหรอก พอสิไปตลาดน้อยๆมันจะมีผักนี่
ตังมันแพงนะถึงเลย
มันขมพี่น้อง
อืมมากินน้ำใจน้ำใจไปหน่อย
รสชาติมันขมๆแต่กินได้เหรอ
เหมือนมะระ
อืมผมธรรมดา อืม
อืม
โคยังไม่ทันกินข้าวแรงเหรอกินนี่แล้วเลยอะ ไม่ได้กินข้าวหรอกพี่น้อง
ช่วงนี้ก็อากาศหนาว
หนาวมาสองสามมื้อแล้วพี่น้อง
หนาว ต้มน้ำอาบ
โคโค่นี่ก็หนาวบ่ได้พี่น้องเป็นผื่นแล้วเด้ หนาวแล้วมันแพ้นะพี่น้องแดงจนตุ่มมันเหรอ
อืม
ไปอยู่ต่างประเทศบ่ได้โคโค่ อยู่ประเทศที่หิมะแล้วตกหลายบ่ได้ หนาวเย็น
อยู่ไทยๆก่อนนะ <laughs>
แล้วหนาว สิบหกองศาก็ยังเนาะ หนาวอะ ผมเขาอยู่ตอนเช้าอ่ะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดองศาพี่น้องประมาณนี้อ่ะ บ่หนาวปานใด
แกบอกว่า
ถ้าตำเนี่ยข้าวโพดมันจะหวานพี่น้อง ถ้าเรากินมันจะมันจะรสชาติหวานหวาน
อืมมะเขือ อืม
หมึกกล้วย อินโด มันหมึกกล้วยไทยพี่น้องกล้วยไทยแพง โลสามร้อย
ขอบ่
อืม
ลองนะ อืม
ขมครับ ง่ายจริง
อร่อยอ่ะ อือหือ ผมเลยบ่
ผม
กินได้นะมัน ตัวเลืออ่อนกับโอคมบ่ หมึกอะไรนะหมึกอินโด อืมกินหมึกอินโดเพิ่น
อินโด
อ๋อก็เดียว
กล้วยอินโด
เรื่องน้ำจิ้ม ขนาดพริกตำบ่แหลกเลยนะ มันตำแหลกจะทำไหนนั่นน่ะ
แลกกี่หม้อ
บ้า เพื่อกิน
อืมเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดจน ปากเวอร์แล้วมั้งเนี่ย
บ่เวอร์ ธรรมดาอยู่
เบิ่งพี่น้อง ยังเหลือแต่เครื่องเทศกับน้ำปลาร้าพริกแดงไตวายคือเก่าพี่น้อง
โอ้ยเผ็ด
เอาพี่น้อง
เอาล่ะนะแม่เจ้า
รับคลิปนี้ก็ จบเป็นกันมีนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะฝากเป็นใจสาวในพ่อครัวกับน้องทรายด้วยพี่น้องเด้อ เอา
กลับว่าสวัสดีสบายด
ครับสวัสดีสบายดี
ี